สิ่งที่เราได้เห็นข่าวเรื่องสงคราม ที่เกิดขึ้น ใกล้บ้านเราหรือไกลบ้านเรา หรือที่มันยังไม่จบ อย่างเช่นยูเครน หรือในตะวันออกกลาง หรือหลายที่เนี่ย มัน มันจะทวีความรุนแรง ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปถึงจุดนั้นเขาเรียกว่าเริ่มต้นของ การเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแบบสมบูรณ์แบบ เข้าสู่การเกิดสงคราม ไปทั่วทุกภูมิภาค แล้วที่มันจะเกิดเนี่ยที่ผมบอกที่แรกก็คือแถวยุโรปก็คือรัสเซียยูเครนที่ที่สองก็คือปาเลสไตน์แล้วในแถบของอิสราเอลทั้งหมดที่ที่สามก็คือในแถบเอเชียของเรา แล้วมัน จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะ สงครามที่จะเต็มรูปแบบแบบชีวิตเราจะไม่ได้อยู่เป็นปกติอีกแล้วนะเพราะถ้าเราไม่มีเงินเก็บนะอาหารการกินเนี่ยขนาดแค่แผ่นดินไหวที่พม่าแล้วก็ตึกถล่มที่ประเทศไทยในกรุงเทพ ค่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างยังคิดเป็นร้อยเป็นพัน ค่าน้ำขวดหนึ่งจากราคาเจ็ดบาทสิบบาทกลายเป็นห้าสิบเป็นร้อยเป็นสามร้อย มีแต่คนเอาเปรียบมีแต่คนเอาประโยชน์นะวันนั้น ทั้งๆที่มันเป็นแค่ความเสียหายในพื้นที่จุดเดียวนะ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ย สามเดือนนี้นะแล้วก็ครบแปดเดือนเป็นต้นไปนะพอครบแปดเดือนปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยทุกคน บนโลกใบนี้คุณจะคุณจะลืมตามาตั้งแต่ตีห้าสิบห้านาทีตีห้าห้าสิบนาทีหรือเลขห้าห้าศูนย์เนาะ เขาเรียกว่าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งศูนย์ อาจจะเป็นห้าโมงเย็นก็ได้ห้าโมงสิบนาที ห้าหนึ่งศูนย์กับห้า ไอ้ห้าหนึ่งห้ากับห้าห้าศูนย์ ก็คือตีห้าห้าสิบ กับตีห้าสิบนาที เอ้ยตีห้าสิบห้านาทีพูดผิดครับขอโทษทีห้าหนึ่งห้ากับห้าห้าศูนย์ ซึ่งอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้หรืออาจจะเป็นตอนช่วงกำลังจะเช้า สิ่งที่ผมจะพูดก็อย่างที่ผมบอกนะ หลังจากนี้ไปครบแปดเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาตุลาใช่ไหมพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา วันที่เราลืมตามาตอนช่วงตั้งแต่หลังตีห้าสิบห้านาทีหรือตีห้าห้าสิบหรือห้าโมงเย็นสิบห้านาทีหรือห้าโมงเย็นห้าสิบนาที ชีวิตของคนในโลกใบนี้จะเปลี่ยนไป ฉะนั้นต้องเตรียมเงินสามก้อนเนาะ เพื่อใครล่ะถ้าวันนี้คุณผู้ชมไม่ใช้เงินนะ คุณผู้ชมก็ต้องใช้เงินอยู่ดี แต่ถ้ามีเงินเก็บรู้จักเก็บวันนี้ มีเงินสำรองสามเดือน มันก็เป็นเงินสำรองที่เราต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็เริ่มที่จะทานอาหารมื้อเดียวให้เป็นอย่างที่ผมทำ และที่สำคัญผมพูดไม่ได้ให้รู้สึกกลัว ที่ผมพูดไง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เราได้ยินสงครามครั้งครั้งแรกในโลกใบนี้ที่เราเกิดมาในช่วงเวลานี้ เราได้ยินสงครามเกิดขึ้นที่ยุโรป แล้วก็กระจายไปตอนนี้กำลังจะไปที่โปแลนด์ ไปหลายที่ มันกำลังขยายตัวตอนนี้ข้ามมาแถวเยอรมนี แต่เป็นโดรนส์ มันมีความผิดปกติอะไรบางอย่างอยู่ การผลิตอาวุธ เขาเรียกว่า ammunition เขาเรียกว่ากระสุน อาวุธอะเตรียมเลยสะสมคลังแสงอะถ้าคนไทยเรียกเนาะ ฉะนั้นเนี่ย ที่จะบอกก็คือ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมีนาคม ได้ยินตุ้มแรกที่ประเทศยูเครนลบกับ รัสเซียคนตายเป็นหลายแสนคนเป็นล้านนะ ทั้งสองฝ่าย แล้วมันยังไม่จบจนถึงปีนี้มันกำลังจะเข้าปีที่สามและปีที่สี่ เรามองว่ามันจะจบภายในเจ็ดวัน ตอนนั้น รัสเซียจะบุก ยูเครน แล้วบุกไปแล้วด้วยก่อนหน้านั้นก็คือที่ไครเมีย ของประเทศยูเครนแล้วก็สำเร็จแล้วก็ประกาศอิสรภาพเป็นเป็นประเทศหนึ่งของรัสเซีย ก็คือรัสเซียนะครับ ฉะนั้นเนี่ยที่ผมบอกก็คือ มันไม่ใช่เรื่องเล่น แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราฟังข่าวทุกวันยูเครนตายอพยพ แล้วก็ยูเครนตาย แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็อยู่ตรงนั้นไม่แล้วมันก็กลายเป็นอยู่ที่อิสราเอลแล้วก็ ทำสงครามกับอิหร่านประเทศอิหร่าน แล้วก็ยิงอาวุธกันกับเลบานอนกับเยเมน ทุกอย่างแล้วตอนนี้ประเทศที่เขาเป็นกลางที่สุดอะที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วคุณผู้ชมได้ยินไหม ลูกระเบิด อาวุธขีปนาวุธ ไประเบิดในใจกลางเมืองหลวง โดฮา อ้าวตายละ สำนักข่าวอัลจาซีราประกาศแล้วก็ นักข่าวตายไปทั้งหลายศพ แต่อิสราเอลบอกสมควร ตอนนี้มันเข้ามาระเบิดตรงเนี้ย ฉะนั้นมันไม่มีอะไรปลอดภัย เราฟังข่าวจากยุโรป ฟังข่าวในรอบสามปีนะ สามสี่ ปีเนี่ย เราฟังข่าวจาก อิสราเอลที่คนปาเลสไตน์ต้องหนีออกนอกประเทศ แล้วไปอยู่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดตัวเองแน่นอนเขาไปอยู่ประเทศที่ ที่มีงานทำหรืออาจจะไม่มีงานทำแต่เขาได้อยู่ที่ที่ปลอดภัย เขาได้อยู่ที่ที่ปลอดภัยนะ แต่ เราได้ยินข่าวสงครามระหว่างไทยกับเขมร มันเริ่มใกล้เข้ามาอีกก่อนหน้าประมาณห้าเดือนเรามีสงคราม ที่มีการผลักดันระหว่างไทยกับพม่า มันไม่ใช่เรื่อง ไกลตัวอีกต่อไป ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมเนาะว่าเตรียมพร้อมนะ มีเงินสำรองสามก้อนก้อนที่หนึ่งคือเงินมาจากค่าใช้จ่ายที่เราใช้อยู่ทุกวัน แล้วเราก็เป็นเงินที่คูณสามเดือนเช่นถ้าเราใช้วันละสามร้อย เดือนหนึ่งก็ เก้าพัน สามเดือนก็ สองหมื่นเจ็ดพัน เราต้องมีก่อนสำรองวันนี้ไม่ใช้ไม่เป็นไร ซื้อน้ำมาเหมือนกันซื้อน้ำมาสิบแพ็คขวดใหญ่เดี๋ยวนี้มันขายถูกด้วยสามแพ็คลดราคา สามแพ็คลดราคาใน Big C ใน Tops แต่ซื้อ Big C ถูกสุด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเอาที่เรามีศักยภาพ แล้วที่สำคัญที่สุดอะไรรู้ไหมเงินก้อนที่สองที่ผมบอกคือเงินที่เรากินอาหารวันละมื้ออย่างที่ผมสอน เอาไปแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งเรายังมีเวลาสะสมเงินสดที่เป็นสกุลเงินอื่น วันที่เกิดปัญหาเนี่ยเงินเราจะเพิ่มมูลค่า ถ้าเศรษฐกิจมันแย่